ให้แก่รุ่นน้องค่ะ
ฮัลโหลครับ ก็ไม่ได้มีการเตรียมความพร้อมอะไรเลย <laughs> ครับผมสวัสดีน้องของพี่ที่น่ารักยินดีที่ได้รู้จักเป็นหนักหนาตัวพี่นั้นชื่อไอซ์จบโยธาหากเจอหน้าทักทายได้ไม่ว่ากันสวัสดีครับพี่ไอซ์ครับ ขอขอบคุณความขอบคุณนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกียรติอันยิ่งที่ผมได้มาเป็นตัวแทนของพี่ๆเนาะทุกคนก็ประสบความสำเร็จก่อนอื่นเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือต้องขอแสดงความยินดีกับเด็กๆทุกคนก่อนนะครับที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับเขาบอกว่ารากฐานของตึกคืออิฐรากฐานของชีวิตคือการศึกษาดังนั้นแล้วการที่ทุกคนได้มาเรียนในสถานสถานที่แห่งนี้นะครับทุกคนมีการที่จะพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องครับอาจารย์ทุกท่านพร้อมที่จะพัฒนาให้นักเรียนเนี่ยเป็นเสมือนกับเพชรเม็ดงามนะครับระหว่างปีเนี่ยตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงปีสี่เนี่ยเราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างมากเลยตอนปีหนึ่งอาจจะเป็นช่วงที่น้องๆแต่ละคนเนี่ยอยู่จากระดับมัธยมศึกษาตอนปลายแล้วก็ย้ายมามหาลัยเราจะต้องมีการมีวินัยแล้วก็มีการปรับตัวมากยิ่งขึ้นเราไม่ได้มีเหมือนคุณครูที่บอกว่าวันนี้ลืมส่งงานแล้วนะเราจะต้องส่งถ้าคุณส่งช้าคือศูนย์เลยเป็นการฝึกวินัยการที่เราทำงานแบบ Civil Engineer เนี่ยคือเราจะต้องมีความมี punctual เนอะตรงต่อเวลาทุกครั้งนะครับรู้จักว่าสิ่งใดควรทำสิ่งใดไม่ควรทำนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญต่อมาเนี่ยก็คือเรื่องของความถูกต้องเนาะเวลาเราคำนวณหรือเราทำข้อสอบต่างๆความถูกต้องหรือว่า accuracy เนี่ยสำคัญมากๆหมอคนหนึ่งนะครับทำผู้ป่วยตายได้ทีละคนแต่วิศวกรหนึ่งคนเนี่ยทำได้ทีละหลายคนเลยนะงั้นก็เลยบอกว่าเวลาเราคิดคำนวณอะไรก็ตามเนี่ยมีความตั้งใจมีความรอบคอบมีการคิดหลายๆครั้งนะครับอันนี้ก็คือเป็นคุณสมบัติหนึ่งของการที่เป็น engineer ที่ดีแล้วกันนะครับก็ไม่ขอพูดอะไรมากแล้วกันก็ขอบอกว่าถ้าน้องๆเนี่ยเรียนไปแล้วรู้สึกว่าหมดกำลังใจก็อยากจะให้ขอพรครับขอพรที่ใจของเราเองครับใจที่พยายามใจที่มุ่งมั่นใจที่เข้มแข็งทั้งสามหัวใจนี้ก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็อยากจะบอกน้องๆครับว่าก้าวแรกดีนั้นมีชัยไปกว่าครึ่งก้าวที่หนึ่งแม้จะยากแสนหนักหนาก้าวต่อไปไม่หยุดยั้งรั้งพัฒนาก้าวจนกว่าชัยชนะจะมาเยือนขอบคุณมากครับ